เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้ที่ข้างหน้ากรี๊ดเนี่ย เกรงใจข้างหลังว่าเขายืนเงียบเลย บอกเฮ้ยเป็นอะไรกันหรือเปล่า รู้สึกว่าตะกี้จะไม่ค่อยได้ร้องเพลงเลยนะ <laughs> เอามือออก ผมใส่เสื้อข้างในกางเกงดีไหมนี่ นะฮะก็ วันนี้ยินดีมากครับที่ได้มาเจอกับแฟนคลับพี่รุจอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็แฟนคลับน้องนทด้วย เราเคยเจอกันเป็นครั้งแรกนะฮะแล้วก็สำหรับแฟนคลับวายโยของเรานี่ ไม่ว่าจะกี่งานกี่งานก็ยังโดนหลอกมาใช้งานทุกทีนะฮะ ก็ขอบคุณมากๆที่ช่วยกันทำมาหากินต่อไปอย่างนี้และขอให้น่ารักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ เรามาฟังเพลงดีกว่าครับผมไม่อยากจะทอล์กโชว์มากกว่านี้ ครับก็วันนี้มีน้องนทมาใช่ไหมเป็นเดอะสตาร์7ใช่ไหม เราก็เลยคิดว่า ผมจะร้องเพลงของ The Star 7สักคนหนึ่งนะฮะ เพลงนี้เนี่ย มีคนขอมาใน Twitter ผมนะครับ อย่ากลับหัวไมค์ผมขอโทษนะ เราเล่นเราเล่นเราเล่น จะโดนทุบรถไหมนี่ นะฮะวันนี้ก็เลยเอาเพลงของ The Star 7มาฝากกันเพราะว่าเป็นเพลงที่กำลังฮอตฮิตอยู่แล้วก็โปรโมทอยู่ได้ข่าวว่ากำลังไต่ขึ้นชาร์ตไปด้วยแบบผมก็ดีใจกับน้องชายคนนี้ของผมเหลือเกินนะฮะยังไงก็ฝากน้องคนนี้ด้วยคนหนึ่งนะฮะ ภวังค์ของน้องแอม ชอบใช่ไหมชอบใช่ไหม ไม่เป็นอันจะกินไม่เป็นอันจะนอนเหมือนเดิมตั้งแต่เมื่อตอนที่ฉันเจอเธอ ทำอะไรไม่ได้สมองมันเบลอ มันมีภาพเธอลอยไปมา ชีวิตก็เริ่มไม่ว่างจะขอไปอยู่ข้างๆใจมันจะหายถ้าไม่ได้มองตาจะลืมก็คงไม่ง่ายต้องการจะเจอหน้าเธอมาตรงกลางหัวใจฉัน ลงอยู่ในภวังค์ของหัวใจเธอ ที่นานก็ยังเบลอถึงลึกลงไป ให้หายคงยากก็เป็นเอามาแต่มันกลับ ไม่รู้ทำไม หลงอยู่ในภวังค์ของหัวใจเธอ ไม่เจอทางออกสักทางก็ไม่เป็นไร จะหลงอยู่อย่างนี้จะยอมโดยดีให้เธอบงการหัวใจ ทุกอย่าง ตุ๊กตาหมีสีชมพู สัญลักษณ์ของผมเลยเนี่ย แต่นี้ก็คงไม่ง่ายมันทำไม่ได้แม้รู้ฉันรู้ว่ามันทรมานยิ่งฝันลึกมากๆยิ่งลบได้ยากแต่ก็ยังอยากอยู่อย่างนี้ ยิ่งหลงอยู่ในภวังค์ของหัวใจเธอ ยิ่งนานก็ยิ่งเผลอถลำลึกลงไป ให้หายคงยากก็เป็นเอามาแต่มันกลับดีไม่รู้ทำไม ก็หลงอยู่ในภวังค์ของหัวใจเธอ ไม่เจอทางออกสักทางก็ไม่เป็นไร จะหลงอยู่อย่างนี้จะยอมโดยดี ให้เธอบงการหัวใจ ทุกอย่างโอ้ หลงอยู่ในภวังค์ของหัวใจเธอ ยิ่งนานก็ยิ่งเผลอถลำลึกลงไป ให้หายคงยากก็เป็นเอามาแต่มันกลับดีไม่รู้ทำไม หลงอยู่ในภวังค์ของหัวใจเธอไม่เจอทางออกสักทางก็ไม่เป็นไร จะหลงอยู่อย่างนี้จะยอมโดยดีให้เธอบงการหัวใจ ทุกอย่าง ขอบคุณครับ